สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เซียนอีสานมักม่วน พามาตกปลากด คือเก่าแล้วครับ มื้อนี้มาเล่นอยู่ทางเขื่อนครับมื้อนี้ พอฮอดก็กำลังลงครับเตรียมอุปกรณ์มาแล้วครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจั่งใด ค่อยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันเบิ่งครับว่าสิ สิได้สิหมานบ่จากคลิปที่แล้วโอ้ได้ปลาน้อยหลายครับ แต่ก็พอได้ปิ้งอยู่ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าคือสิหมาน ครับผม เอาไปลุ้นกันเบิ่งครับ เอาเอาเอา กดใหญ่มาแล้วครับพี่น้อง แจ๋วเลยครับ เจียนคานเฮ็ดอีกคือเก่าครับ ว้าว เดี๋ยวมันๆนะครับวันนี้ นี่ครับปลา ได้เรื่อยๆครับ มาเติมกัน มาหาอยู่หากินคือเก่านะครับครับ ตาขานเอาละครับ เชียนขานครับหมุนไงแล้ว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 โอ้ย สุดยอดอีกแล้วครับ สันดอกว่า ครับกดกด อ่าเชียนการมานหลายครับ มันนี้มานั่งเรียนอยู่อั่น ริมเขื่อนครับ บรรยากาศ ร้อนๆได้จักหน่อยแต่ก็ร่มเย็นดีครับเพราะว่าเอาร่มมานำครับ กับปลากดใหญ่ เอ้ยใส่สวยๆครับ แมวแมว มาครับมากดครับปรากฏ สูงไร
มันสูง
เอ้ย ว้าว เห็นว่า ได้ใส่เดือนมาใส่ครับพี่น้องระวังมันปักมืออะไรมีอันนี้ มันมีหยังมันอยู่วะปลาหมูนี่ แต่วางมันผาอยู่วะ ให้เบิ่งนะนั่นเห็นบ่มันมีมันมีเขามันเห็นหน่วยอยู่นี่นี่
เออ บ่เป็นหยัง
เขามันปักมืออะไรโอ้ย โอ้ยจะมันดิ่นดีเว้ยปลาหมูครับปลาหมู ปลาหมูหน่อย นี่ครับปลาหมู สวยงามขนาด กินขี้กระเดียนครับ กินไส้เดือน นี่ครับ ลายสวยครับ แล้ว มานี่แล้วครับ มาขึ้นมา <laughs> คือพี่สองไงครับพี่น้อง ไอ้โขดว่าโขดเห็นว่าหอมกันเลยอุ้ยปลากระแยงมีตัวใหญ่ เอาละครับพี่น้อง ง่ายลงมามาถ่ายเขื่อน ก็ได้ปลากระแยงอยู่สองสามตัว <laughs> มื้อนี้ก็ก็ถือว่ามันอยู่ดอกครับ พี่ปลาครับ ว้าว ในปลาเกือบเกือบเป็นโลพุ่นนะครับ โอ้ โหครับ ปลาถือว่ามันอยู่ดอกมื้อนี้ มื้อนี้ก็ค่ำนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ